กลับจากทำงานครับ มาเช็คหมู เพราะว่าหมูได้กำหนดคลอดวันที่ 15 มื้อนี้ก็วันที่ 14 ก็ต้องเตรียมความพร้อมครับ ตอนนี้ก็มาถึงคอกหมูแล้ว ไสเบิ่งแหน่ครับ อ้าว หมูออกลูกครับพี่น้อง นี่ออกมาตัวหนึ่งแล้วนี่ โอ้ย ออกลูกตั้งแต่ตอนใดอีหล่านี่ มันๆ แล้วครับ หมูออกลูกแล้วตัวหนึ่ง แต่ว่าท้องเพิ่นบ่ใหญ่ปานใด กะยังมีอาการทุรนทุราย หายใจแฮง เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตทำแผลให้กับลูกหมูก่อนครับ เพื่อ นี่ก็ทำเสร็จแล้วครับ คอกคลอดชั่วคราว เมื่อกี้บ่มีคอกคลอดครับ เพิ่งออกมาได้ตัวเดียวครับ จับกินนมเมื่อกี้ เพิ่งตัดพุงตัดไอ้ไส้เมื่อกี้เองครับ ตัวนี้ก็เป็นคอกชั่วคราวครับ คอกเก่ามันมีแล้วล่ะ แต่ว่าเอามาใส่หมูบ่ให้มันเหยียบลูกครับ มันคลอดง่ายๆ นี่ครับ เดี๋ยวก็รอต่อไปครับ รอตัวที่สอง เพิ่นสิออกส่ำใดครับผม ตอนนี้เพิ่นก็ฮ้อนครับ ก็เลยต้องเอาพัดลมมาเป่าให้เพิ่น ยังออกมาตัวเดียวอยู่ครับ บ่ทันได้ออกมาอีกเลย สงสัยสิออกลูกยาก ได้แค่ตัวเดียวครับ อีกจักหน่อยก็น่าจะฉีดยาเร่งครับ เพราะว่า นี่ก็โดนแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็ออกลูกมาตัวแรกนี่ก็ประมาณบ่าย 4 โมงครึ่ง จาก 4 โมงมาฮอดตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ยังบ่ทันได้ออกครับ หมูแม่แรก ยังออกอยู่ตัวเดียว ตอนนี้ก็เพิ่นก็พยายามเบ่งของเพิ่นอยู่ แต่ก็บ่ทันออกครับ เพิ่นก็ยืนเฮ็ดของเพิ่นอยู่นี่ ลุ้นไปนำกันครับ มันสิออกตอนใดนี่ ก็ฉีดยาเร่งคลอดไปแล้ว ก็ถ้าเพิ่นออกลูกมาอีกครับ ก็ขอให้ ออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ประมาณเกือบ 2 ทุ่ม เพิ่นก็คลอดออกมา คลอดออกมาเองครับ ออกมาแล้วตัวที่สอง สู้ๆ อีหล่า เดี๋ยวก็ออก เดี๋ยวก็ออกหมดแล้วละ สู้ๆ สู้ๆ เดี๋ยวทำปฐมพยาบาลก่อนครับ ครับผม ออกมาตัวที่สามครับ ตัวที่สองกับตัวที่สามนี่ห่างกันประมาณบ่ถึง 5 นาทีครับ ยังบ่ทันได้ตัดสายสะดือเลยครับ ตัวที่สามก็ออกมาละ โอ้ สมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ ตัวที่สองรู้สึกว่าตัวใหญ่มาออกมาเลยครับ ตัวแรกรู้สึกว่าตัวน้อย ตัวที่สองตัวใหญ่ครับ นะ เรียบร้อยบริบูรณ์ ได้หกโตครับผม โตที่เจ็ดนั่นก็ออกมาเป็นบ่ใหญ่ครับ โตที่เจ็ดบ่ใหญ่ ได้แค่หกโตนี่แหละครับ หกโตก็เอาครับ ถือว่าท้องแรกได้หลายส่ำนี้ก็เอา เอาแล้วครับ พอได้ พอได้ นี่ก็จับกินนมแน่แล้วเด้ครับนี่ ให้แม่เพิ่นพักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิให้กินนมต่ออยู่ แม่เพิ่นก็กำลังนอนพักผ่อนอยู่ ตัวนี้ตัวที่เก้าครับ ตัวที่แปดกับตัวที่เก้าออกมาติดๆ กันเลยครับ แต่ว่าตัวที่แปดนั่นก็ได้เสียชีวิตอยู่ในท้องครับ ตัวนี้ตัวที่เก้าออกมาก็รู้สึกว่าขาหน้าสองข้างใหญ่ครับ ใหญ่ผิดปกติ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลาวออกบ่ได้ในช่วงแรก ขาอาจสิไปทับกันก็บ่จักครับ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้ออีหล่าเอ้ย นี่เด้อครับ เช้านี้ก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้ว เมื่อคืนก็ข้อมูลยังบ่เต็มร้อย ตอนแรกก็ว่าออกหกโต แต่ว่าหลังจากนั้นก็เพิ่นก็ออกลูกมาอีก ก็ออกลูกมาทั้งหมด 10 โตครับผม แต่ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วสอง เสียชีวิตอยู่ในท้องครับสองโต ก็เหลือแปดโต แต่ตอนนี้ที่นับเบิ่งก็เจ็ดโตครับ นี่เจ็ดโต แต่อีกโตหนึ่งอยู่พุ้นครับ ขาใหญ่ นี่ บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดครับนี่ ขาหน้าใหญ่อย่างเดียวเลย สรุปแล้วโตที่สมบูรณ์ก็เจ็ดโตครับ นี่ครับผม ก็มันๆ หมานแล้วล่ะครับนี่ เจ็ดโตนี่ก็พอใจแล้วล่ะ